มีคนเขาถามมาคอมเมนต์ทางบ้าน TongK เนี่ยได้มาจากไหนครับ
ตองมันเป็นชื่อเล่นตัว เค คือตัวย่อของนามสกุลครับ
อ๋อ
อ๋อเมื่อกี้ผมเดินมาคุยกับเฟรม เฟรมบอกว่าสงสัยชอบพวกนักรบแบบพม่าหรือเปล่า ตองเจ ตองเจ ผมว่าเฮ้ย เฟรมเขาไม่คิดลึกขนาดนั้นหรอก
ไอ้มุกพี่เองนะ
มุกพี่เองนะ อ๋อแล้วพวกผมอะ
เออแล้วเอามาโยนให้ผมเลยนะผมมุกอย่างนี้ผมไม่เล่นหรอกผมเล่นมุกแบบเฮ้ยเข้าไปบ่อนปุ๊บชนะเลย
อ๋อ อ้าว
TongK กายวิ่งเลยคำแรกนะครับ
ครับ
ปลาปลาปลา
ม้า
หนึ่งสองสามปลา
ปลา
ถูกต้องครับผมถูกต้องครับ
อ้าวถูกต้องครับผม
หอน
ฮอน
ก่อนไม่ใช่
หอนหอน
ออน
หอนหอน
ฮะ
หออนอหอน
ว่าคุณใบ้ไม่ดี คุณมาหาผมดิหอน หอน
ออส
ไม่ได้ไปไม่ดีหรอก